สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทำแกงไข่แบบภาคใต้ หนึ่ง ใส่น้ำมันเปิดเตาแก๊ส พอให้น้ำมันร้อนๆใส่เครื่องแกง เครื่องแกงนี่เป็นเครื่องแกง แกงกะทิภาคใต้นะครับ แกงโดยเฉพาะ แกงหยาบ แล้วเราก็ผัดให้เครื่องแกงพอมีกลิ่นหอม ผัดไปเรื่อยๆ ให้อ่อนๆ ไม่ต้องแรงมาก วันนี้ผมใช้น้ำกะทิเป็นน้ำกะทิกล่องนะครับ กล่องเล็ก กล่องยี่สิบบาท แล้วก็ผัดผัดให้มันหอม ให้มันพอสุก
เห็นไหมครับแปดหกนะ
เราก็เตรียมใส่น้ำกะทิ ผัดอีกหน่อยให้มันหอมแห้งๆ พอเริ่มแห้งแล้วใส่น้ำกะทิได้เลยครับ ใส่ไปทีละนิด ใส่ครึ่งกล่องก่อนนะครับ แล้วก็ผัด ผัดผัด
ไปนู้นลูกนั่งกับลูกไปเลย
ผัดให้มันเข้ากันแล้วก็เดี๋ยวใส่ ใส่จนใส่หมดกล่องครับ
นี่คะ
ใส่ไปเลย ใส่อีกนิดนึง แล้วก็ผัดผัดเดี๋ยวก็ใส่ให้
ความเลย
หมดกล่อง แล้วเหลือไว้ในกล่องนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวป้าอุ้มป้าทำกับข้าวก่อน
แล้วก็ใส่น้ำต้มสุกแล้ว ให้เป็นหาง
เก็บน้ำใส่ไหมเต็มกล่อง
น้ำไหน
แล้วก็ผัดผัดให้มัน ให้น้ำกะทิมันแตกมัน
เอาให้เต็มกล่องเลยเนี่ย
อืม
แกงนี้เป็นแกงที่ทำง่ายมาก ปรุงง่าย อุปกรณ์ไม่เยอะ
ว่าแล้วทำไมอร่อยที่มือหล่นลงไป
ผมซื้อแค่เครื่องแกงขีดหนึ่งสิบสามบาท
ไม่รู้
แล้วก็กะทิ
เขย่า
เกลี่ยมันจะโดน
กล่องหนึ่งยี่สิบบาท แล้วก็ไข่เป็ดซื้อมาสิบสองลูก หกสิบบาท ผัดไปเรื่อยๆ ให้น้ำรอน้ำเดือด แล้วก็ปรุงรส ปรุงรสด้วยด้วยเกลือ น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสไก่ ใส่เกลือไปหนึ่งหยิบมือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ โดยประมาณนะครับ ไม่ได้กะ เดาล้วนๆ แล้วก็ น้ำตาล ใส่น้ำปลา สองเหยาะประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ ผงปรุงรสไก่ประมาณหนึ่งช้อนชา แล้วคนคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่น้ำตาล น้ำตาลผมจะใส่ เอ่อ ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน แต่ลองต้องลองชิมดูก่อนนะครับ เป็นปรุงคร่าวๆก่อน ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ
หืม
มา
กินอีกแล้วไง
แล้วก็คนให้รอให้น้ำเดือดลองชิมสักรอบนึง แล้วก็ แต่ไข่เป็ดผมจะล้างก่อนนะครับ เพราะเป็ด เขาไม่ค่อยล้างไข่เป็ดกัน ผมก็จะล้างก่อน
มาให้กินอะไรมา
ล้างไข่เป็ดเสร็จแล้วก็จะตอกใส่ถ้วยทีละใบ เพื่อกัน กันเป็ด กันไข่เป็ด เน่าครับ ถ้าเน่าแล้วตอกลงกระทะเลย กินไม่ได้ทั้งกระทะเลย ชิม ชิมรสก่อนครับ รสได้ยัง เอาได้แล้ว รอให้น้ำเดือดสักหน่อยครับ
น้ำดื่มแล้ว
แล้วก็ตอกไข่ใส่ถ้วยไว้ ทีละหนึ่งลูก เพื่อความชัวร์ ผมใส่น้ำตาลเพิ่ม ยังไม่ได้รสที่ชอบ
ทำอะไรลูก
อันนี้ผมทำกินได้กันห้าคนนะครับ
มันมาชวนบางเข้าไปนั่ง
ให้ปอกไข่หน่อยดิ
ห้าคน
เข้าไปนั่งในห้อง
แป๊บนึงครับ
ไข่เนี้ย
บางคนก็สองมื้อ บางคนก็มื้อเดียว
แล้วก็ เดี๋ยวไป
ผมซื้อของประมาณร้อยนิดๆ แกงที่ประหยัดและทำง่าย และกินได้ทั้งบ้าน
ทำอะไรครับ
ใครไม่เคยทำลองดูนะครับ
นี่ดูปลาตอกไข่นี่เร็ว
บางคนก็ใส่กุ้งไปด้วย
โนส นี่
กุ้งสดแล้วก็ใบชะพู
เดินไปไหนแล้ววะ
ลองสูตรนี้ไปทำแกงหอยขมใบชะพูได้นะครับ
เนี่ย
เหมือนกันเลย แล้วก็รอให้น้ำเดือดแล้วก็เตรียมใส่ไข่ได้
ไข่เป็ดเห็นไหมเนี่ย
น้ำเดือดได้ที่แล้วก็ใส่ไข่ครับ หนึ่งใบ ผมใส่ไข่ ไข่เป็ดทั้งหมดเก้าใบนะครับ แล้วก็ใส่ไข่เป็ดต้มอีกสามใบ
เพราะว่าต้องเอาไปแช่ตู้เย็นด้วยไข่เป็ด เอาบัง เอาบัง ทำไมเขาต้องเอาไข่เป็ดไปแช่ตู้เย็นด้วย
ตอกง่าย
ใครบอกบางมา ไม่รู้ติไข่เป็ดอยู่นี่ นี่นี่อยู่พี่มาเนี่ย
มันแตกเลย
แต่ก็ไม่เป็นไร ไข่เป็ด
อืม
ไม่เน่าไง
มือไปจิ้มโดนไข่แดงอีกแล้ว
มือใหญ่ ต้องปิดฝาปะ นั่นไงข้างนั้นไงข้างหน้าเลย
อืม
เออ มันไม่มีไข่
อืม
นี่ใช้ป่ะเนี่ย
ตรงนี้
เนี่ยนะ ขยะลูกขยะ ขยะครับ
แล้วก็ใส่ไข่เป็ดต้มสามใบครับ
ใส่ขยะลูกขยะ
หลังจากนี้ เปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็ปิดฝาครับ เพื่อจะรอให้ไข่สุก ต้องเปิดไฟอ่อนๆนะครับ ถ้าเปิดไฟแรง ไข่ ไข่ขาวอาจจะติดกระทะแล้วไหม้ได้
ไข่ฟูเลยอ่ะอ๋ออันนั้นเอา
ไฟอ่อน
ต้ม
ไว้ต้ม
ๆ แล้วพยายามสังเกต
แล้วไข่อยู่นี่กัน
น้ำมันจะ ลงไปไม่ถึงกระทะ มันจะติดตรงไข่ขาว
มันเปลี่ยนอยู่มันสุกหรือเปล่า
อาจจะไหม้ได้
หนูทำดีๆ บางดูดิว่าแกะเปลือกขนาด
สุกแล้วครับ หอมมาก
กินนะลงผักดีนะครับได้
ใครไม่เคยทำลองทำดูได้นะครับ ทำง่ายๆ กินได้ทั้งบ้าน
เดี๋ยวหนีบมือตัวเองร้องหลัก
ลองชิมอีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
อาจจะจืดไปเพราะใส่ไข่เพิ่ม แต่ผม พอดีแล้วครับ เดี๋ยวเติมน้ำปลาเอาในถ้วยใครถ้วยมัน
แล้วป๋าเข้าไปในห้องเล่นตรงนี้ก่อนทำท่าให้เรียบร้อย แล้วป๋าเข้าไปนะ
พร้อมแล้วก็ชิมได้ ตักข้าวร้อนๆ ไข่ต้มหนึ่งไข่ราดน้ำ ราดน้ำไม่ต้องเยอะมากเพราะมันเผ็ด เผ็ดประมาณนึงเลย เดี๋ยวเราจะกินแบบคลุกๆ ใส่น้ำปลา ขาดไม่ได้เลยน้ำปลา แล้วเราก็จะชิม ถ้าใครกะแบบพอดี ใครชอบกินตานีก็ต้องให้เร็วกว่านี้อีกนิดนะครับ แต่บ้านผมไม่มีใครกินตานีเลย กลัวคาวกัน ชิม